สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำกระบะปลูกผักค่ะ อันนี้แหม่มจะใช้อิฐบล็อกนะคะ ก็ทำปลูกผักนะคะ ก็ความสูงประมาณ 40 เซนปลูกอะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ
ค่ะตอนนี้แหม่มก็จะเริ่มทำนะคะ เคลียร์พื้นที่ให้เท่ากันตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะไปยกอิฐบล็อกนะคะ ทั้งหมดมาวางค่ะ ค่ะพอเราก่ออิฐนะคะ ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็พื้นปูนแหม่มจะปูด้วยผ้าอะไรก็ได้นะคะ ผ้าใบพลาสติกอะไรเจาะรูนิดหน่อย พอดีมันเป็นบ้านเช่านะคะ ไม่ใช่บ้านตัวเอง เดี๋ยวด้านข้างอ่ะดินมันจะไปเปื้อนเขานะคะแหม่มก็เลยต้องรองไว้นะคะ ต่อไปก็จะเอาหินมาเทรองไว้นะคะพอใส่หินนะคะ สูงสักประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ เราก็จะเทดินลงไปนะคะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ กระบะปลูกผักของแหม่มนะคะ ความสูงก็อิฐบล็อกนะคะสองชั้นนะคะ แบบนี้ก็ปลูกได้สบายเลยค่ะ ปลูกสมุนไพรกระพงกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกได้หมดเลยนะ นี่ ใช้อิฐบล็อกทั้งหมด 12 อันนะคะ ที่แหม่มใช้ ต่อไปนี้ก็แหม่มก็จะเอาต้นไม้ลงปลูกนะคะนี่ค่ะแหม่มก็ลงต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงไว้หลายต้นเลยนะคะ นี่วิธีทำก็ไม่ยากลองทำดูนะคะ มีพื้นปูนก็สามารถปลูกได้เนาะ ก็ใช้อิฐบล็อกมาต่อๆเองค่ะ ง่ายๆนะ ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวพาไปหาคุณลูกค้านะคะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อ้าเหอจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เล่นใหญ่เลยเอ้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 ยจ๊ะเอ๋กับแม่ยังคะนัวจัง เอ้ยเล่นใหญ่เลยจ๊ะเอ๋โอ้ยตัวกลมๆเลยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ขอบีบแก้มหน่อยได้ไหมลูก เขินเขิน นัวจัง นัวจังจ๋า จ๊ะเอ๋กับแม่ยังเอ้ยเขินเขิน <laughs> สนุกใหญ่เลยดูดูดูนั่งเล่นสนุกเลยนะ จ้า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  จ้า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  ค่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ยิ้มยิ้มเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ